ยางมะตูมแล้วก็ไปคลุกกับกรวดทรายเพื่อให้เกิดความคมชัดบริเวณหมัดขึ้น นะครับเป็นการต่อสู้ ด้วยมือเปล่าของคนสมัยก่อน ซึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทอดพระเนตรในการประลองมวย มีครูมวยต่างๆได้เข้ามาทำการประลองและได้ทหารเอก คู่พระไทย ในช่วงนั้น และต่อมา เมื่อครั้ง กรุงศรีอยุธยา ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า
โอ้ยร้อน
เฉลยไทย ซึ่งมีตัวแทนคือนายขนมต้ม ครานั้น พระเจ้ากุเลงนอง ได้ ทำการ ฉลอง พระเจดีย์ และได้มีการประลองมวยเกิดขึ้น นายขนมต้มขออาสา ต่อสู้กับพม่าและ การต่อสู้ครั้งนี้ ความเป็นไทยเป็นเดิมพัน ถ้าหากว่าชนะพม่าได้ก็เฉลยไทยทั้งหมดก็จะเป็นไทย ด้วยบารมี ด้วยความกล้า ด้วยใจเด็ดเดี่ยว ของคนไทย สามารถทำให้นายขนมต้มนั้น สามารถ ใช้แม่ไม้มวยไทย หมัดเท้าเข่าศอกหรือเขาเรียกว่านวอาวุธ มีหมัดสองหมัด ศอกสองศอก เข่าสองเข่าเท้าสองเท้าและหนึ่งศีรษะ ศีรษะนั้นเป็นอาวุธคือเป็นผู้สั่งการในการออกอาวุธ สามารถ ต่อสู้กับพม่าได้ถึง10 คนในเวลาพริบตา และความเป็นไทยของเฉลยครั้งนั้นก็ได้ประสบผลสำเร็จ ขณะนี้นักมวยกำลังขึ้นพรม การขึ้นพรมนั้นจะต้องขึ้นทั้ง4ทิศ ซึ่งนับถือหรือยึดตามหลักของธรรมะ คือ เมตตากรุณา มุทิตาและอุเบกขา มีทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายและทิศเบื้องขวา ครูบาอาจารย์อยู่ทางทิศไหนนักมวยจะต้องก้มกราบไปหาทุกทิศ ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ จะได้มาปกปักรักษา คำว่ามวย แปลว่าผูก ผูกที่หนึ่ง ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล ครูมอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคล และป้องกันการบาดเจ็บบริเวณศีรษะ ผูกที่สอง ผูกต้นแขนเรียกว่าประเจียด เพื่อความรัดตึงและเพิ่มคาถาอาคม ผูกที่สามคือผูกมือเรียกว่าคาดเชือก ผูกที่สี่ผูกใจ นักมวยจะต้องมีใจที่ฮึกเหิมกล้าแกร่ง ร่างกายเป็นเหล็กไหลใจเป็นเพชร มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือการต่อสู้กันสมัยก่อน นะครับ เขาเรียกว่าท่านี้ ตาเถนคำฟัก สมัยก่อนเขาเรียกว่ามอนยันหลัก ท่าเมื่อกี้นี่เรียกว่าพระรามจองถนน นักมวยต่อสู้กันสมัยก่อนนั้นไม่มีกรรมการนะครับขึ้นอยู่กับว่าแพ้หรือน็อกเท่านั้นนะครับ หนูไต่ลาว มอนยันหลัก อีเหนาแทงกิจ บาทาลูกพัก หักงวงอายาลา หิรันม้วนแผ่นดิน เข่าลอย ฤาษีบทยา พระรามเดินดง ครับ นี่เป็นการสาธิต ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมือเปล่า